สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยวันแม่ค่ะ วันแม่แห่งชาตินะคะ ซึ่งในวันแม่เนี่ยเด็กๆก็ต้องมีของขวัญไปให้กับคุณแม่ของเด็กๆใช่ไหมคะครูทรายก็มีของขวัญนะคะ เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับคุณแม่นะคะสำหรับวิธีทำเนี่ยจะทำยังไง เดี๋ยวเด็กๆ ไปดูพร้อมๆครูทรายเลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นหน่วยวันแม่นะคะ เด็กๆก็จะได้อยู่กับคุณแม่นะคะ บอกรักคุณแม่ในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับดอกมะลิก็เป็นดอกไม้ประจำวันแม่ค่ะ ในวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี ถือเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ เด็กๆมีวิธีปฏิบัติตัวยังไงกับคุณแม่เด็กๆ ส่งไลน์มาให้คุณครูทรายด้วยนะคะ ค่ะและนอกจากนั้นนะคะ เด็กๆก็จะมีกิจกรรมค่ะ ใบงานระบายสีที่คุณครูมอบไว้ให้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีทุกส่วนที่คุณครูให้ไว้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดตามรอยปะนะคะ ตัดตามรอยที่คุณครูให้ไว้นะคะ ก็จะได้ผลงานออกมานะคะ เมื่อตัดแล้วก็พับนะคะ แล้วก็จะได้ผลงานเป็นของขวัญให้คุณแม่ค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆก็ถ่ายภาพร่วมกับคุณแม่นะคะ ส่งมาให้คุณครูนะคะ ผ่านทางไลน์กลุ่มของเราค่ะ คุณครูรอชื่นชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ